สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะขะน้อย นานพอสมควรแหละประมาณสองอาทิตย์เนาะบ่าวเพชรบ่ได้อันน่ะส่งข้อความหรือว่าส่งคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็เนื่องจากว่าบ่ค่อยระยะนี้ อีกอย่างหนึ่งมันก็หน้าหนาวอีกเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ <laughs> บ่ได้ค่อยออกเรือนปานใดก็บ่ได้ทำธุระอิหยังก็เลยบ่ได้ส่งคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็มื้อนี้ก็มีโอกาสดีพี่น้องก็เลยมาอยากพาพี่น้องมาย่างชมวิวอันนี้แหละสองผัวเมียบ่าวเพชรเนาะย่างชมวิวในบ้านนอกแถวบ้านนอกบ้านนาของเมืองใกล้ๆเมืองบ่าวเพชรอยู่นี่แหละ ประมาณห้าหกหลักเนาะแล้วก็พู้นอยู่พู้นน่ะเป็นบ่พี่น้องเอ้ยอยู่พู้นก็แม่นแต่ว่าภูเขาไฟเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าบ่าวเพชรเคยรีวิวมาให้พี่น้องเบิ่งอะนะตอนบ่าวเพชรขึ้นไปเทิงอะเนาะแต่ว่าเป็นทางหลังมันเด้อพี่น้องเด้อเป็นทางหลังมันมื้อนี้ก็อากาศก็พอดีพี่น้องเอ้ยสีอันน่ะสีแบบเย็นๆหน่อยหนึ่งก็บ่บ่เย็นปานใดนะพี่น้องนะก็มากับอืมอันนั้นเมียบ่าวเพชรนี่แหละอ่ะสบายดี เอฟ ซี เพิ่นแหน่
สบายดี
เออเชิญเพิ่นมาย่างเล่นอันนั้นชมวิวชมวิวเนาะพี่น้องเนาะเออโอเคแล้วก็มากับหมาลูกสาว ลูกสาวของบ่าวเพชรเนาะลูกสาวหล้าเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้เอามาย่างเล่นเนาะมาล้อเล่นเนาะเออก็ใส่เสื้อให้เพิ่นเด้อเพราะว่าเพิ่นหนาวเนาะหากแต่ว่าอากาศก็บ่ได้หนาวดอกบวกห้าองศาเฉพาะคนยุโรปนี่บ่ได้หนาวดอกพี่น้องเอ้ยธรรมดาเนาะโอ้ยบ่าวเพชรสิย่างพู้นเห็นบ่เขามาย่างบางคนเขาก็มาย่างเห็นบ่พี่น้องก็มีบางคนเขาก็มาย่างเมื่อก่อนบ่าวเพชรมาย่างเล่นแถวนี้นี่เคยมาแล้วเทื่อที่สองเด้อพี่น้องเด้อมาย่างชมวิวตามแคมน้ำแคมน้ำเนาะพี่น้องเอ่ออากาศก็นั่นน่ะอิหยังก็บริสุทธิ์เนาะพี่น้องเนาะก็เอ่อแถวนี้มันก็แบบว่าโรงเรียนโรงเรียนเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยนี่เมืองโรงเรียนเด็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อแบบว่านั้นแล้วก็แบบคือเว้าบ้านเราคือเว้าว่าชนบทนะพี่น้องอยู่ทางนอกๆเมืองเด้อบ่แม่นอยู่ในเมืองคันอยู่ในเมืองนี่มันรถรางมันหลายแล้วก็อากาศก็บ่ค่อยบริสุทธิ์ปานใดเนาะก็บ่าวเพชรก็มักมาย่างกับเมียน่ะพี่น้องออกกำลังกายไปนำตัวเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเพชรก็สิพาพี่น้องย่างพู้นย่างแบบว่าย่างกินอากาศพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะยามหนาวบ่คือบ้านเราพี่น้องใบไม้อิหยังก็หล่นหมดเด้อเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่มีแต่ง่าไม้กิ่งไม้เห็นบ่ต้นไม้ง่าไม้เนาะพี่น้องแบบว่า นอกจากแต่ต้นแบบต้นแปลกหรือว่าต้นเอ่อต้นสนนี่มันก็ใบมันก็บ่หล่นง่ายเนาะพี่น้องเนาะไปพากันย่างไปซาร่าย่างไปลูกไปย่างเออซาร่า come แถวนี้เขาก็ห้ามเอารถเข้าพี่น้อง เพราะว่ารถใหญ่บ่ว่ารถจักรเขาห้ามเข้าเนาะ เฉพาะให้คนย่างเล่นพี่น้องเอ้ย นี่ก็ทางที่ว่าบ่าวเพชรเอ่อสิย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่ป้ายนี่ที่ว่า ป้ายหั้นจะว่าป้ายทางตันเนาะพี่น้องเขาให้ย่างกับ ให้ ขี่รถถีบเนาะ แต่ว่าเข้าไปพู้นก็โอ้ประมาณ หลายหลักเติบเดะ สองสามหลักพู้นเดะพี่น้องย่างเข้าไปใน โอ้หินเขาห้อยจั่งใดนี่มันคืองามแท้วะ หินห้อยใส่นี่แล้วก็เอา ดูดน้ำมาปั่นไปโอ้ก็เป็นแบบว่า ระดับเรือนอีกอันหนึ่งแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่เอาหินมาสีดใส่จนมันแบบว่าเป็นเป็นอันนั้นเลย เป็นเถ้าขึ้นมาเลยเนาะสีเขียวเห็นบ่พี่น้อง อันนี้ชนบท โอ้ อากาศดีจังว่าบ่าวเพชรกับเมียก็มักมาย่างพี่น้อง ย่างเล่น แบบมันน่ะ อิหยังก็คันอยู่บ้านหลายน่ะมันก็ บ่รู้จักสิเฮ็ดอิหยังพี่น้องเอ้ย ก็ สองผัวเมียก็เลยพาพากันมาย่างเล่นเนาะ บางคนเขาก็มาแล่นพี่น้องแล่นออกกำลังกายออกหยัง ทางก็ย่างสะดวกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาปู ปูยางหมดเนาะ นี่ก็คันสิเว้าแล้วก็แม่นแบบว่าทุ่ง ทุ่งนาทุ่งหยังนี่แหละ ให้พี่น้องเอ่อ บะ นี่ก็แม่นอันนั้นเนาะพี่น้องแบบว่า ภูเขาไฟเนาะ ว่าแถวบ้านเมืองเขาเห็นบ่เรือน สลับกัน งามเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือเรือนการ์ตูนนี่พี่น้อง เขาบ่ได้กระแจกกระจายปานนะคือบ้านเรา ติดติดติดกันเห็นบ่ ชนบทอยู่หากแต่ว่าเรือนเขาติดกันพี่น้องเอ้ย บ่คือชนบทบ้านเราเดะเนาะ ที่ดินกว้างที่ดินกว้างขวางแล้วก็ บ้านห่างกันเป็นเท่าใดเมตรพู้นเนาะพี่น้อง นี่ก็แม่นเมืองเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าบ่าวเพชรมาย่างเมืองชื่อเมืองเฮาเซินเด้อ อันเดอาค แปลว่ามันก็ เมืองตัวนี้ก็เข้ากับเมืองซีเงินที่ว่าบ่อนบ่าวเพชรอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าลางคนก็ขี่รถถีบพู้น อ่ะย่างเราก็ย่างต่อ กินบรรยากาศไป พร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มาก็เห็นนกยางพี่น้องเอ้ย นกยางเนาะนี่เนาะบ้านเราเอิ้นนกยางเนาะนี่นะ เห็นสองสามตัวพี่น้องแต่ว่ามันบินหนีแหละ นกนกย่างป่าบ่ ธรรมชาติก็งามพี่น้องเอ้ย มันก็ ป่าตัวนี้มันก็พู้นมันก็ใกล้อันทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะใกล้ทางด่วนเห็นบ่ ทางด่วน ทางออกอ่า ไฮเวย์นั่นแหละเขาเอิ้นภาษาอังกฤษเขาเอิ้นไฮเวย์เนาะทางด่วนบ้านเรา ปราสาทนะพี่น้องปราสาทเก่าน่ะนะมันมีสองบ่อนเด้อบ่าวเพชรลืมบอกให้พี่น้องเบิ่ง เอ่อ อยู่บ่อนนี้ก็มีอันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า อยู่บ่อนนี้ก็มีอันหนึ่งเนาะ ปราสาทเก่าที่ว่ามันเป็นภูไฟแต่กี้นะพี่น้อง แล้วมาบ่อนนี้มันก็มีอันหนึ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าบ่อนบ่าวเพชรพาพี่น้องขึ้นไป มีสองบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ หมาน้อยของบ่าวเพชรนี่ ชื่อซาดา เพิ่นน่ะ คันเมียบ่าวเพชรจูงมันบ่ย่างพี่น้องมันบ่ยอมย่างเด็ดขาดนอกจากแต่บ่าวเพชรจูง หรือว่าบ่าวเพชรเอิ้นมันจั่งมา คันเมียบ่าวเพชรเอิ้นมันก็บ่มา บ่รู้มันเป็นอิสัง <laughs> เอาลองจูงเบิ่งหั้นเมีย ถ่าย เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเบิ่งหั้นจูงจูงเอาจูงไปเบิ่งหั้น สิไปนำบ่
รถถีบรถถีบเขา รถถีบ
เอารถถีบฟ้าวก่อนรถถีบไปรถถีบไปก่อนรถถีบดึงไว้ก่อน รถถีบเข้าไปก่อนเออ อ่ะไปเบิ่งหั้น เห็นบ่พี่น้อง บ่ยอมไปเห็นบ่
บ่แม่
เห็นบ่จั่งใดก็หยุดหยุดอีกแล้วพี่น้องเนาะ มันบ่ยอมไป หยุดมาแนมเบิ่งบ่าวเพชรอีกอ่านั่นๆคัดๆคัดๆจังน่ะ มันบ่ยอม Jawohl, jawohl. Komm her, komm her. Komm. Gib her, komm, gib her. อืมสาดามักดินเวลาเราแกงใหม่ไปมันมาหับเนาะพี่แล่นเอาใหม่เอาไปมาหาเราเนาะพี่น้องเนาะ Komm her, komm Sarah, komm her, jawohl, komm her. Brav, komm her, jawohl, brav, brav. Brav. ซาดา komm her, เอามาเอามาให้พี่มา komm her. มักลิ้นมักมักลิ้นเดี๋ยวก็เอามาให้เราเนาะพี่น้อง ซาดา komm her ลูก komm. Ja, gib Papi, gib Papi, gib Papi, โอเคโอเค อ่ะ papi แกงไปได้บัดนี้เด้ออ่ะอ่ะ เตรียมไปหับเด้อโอเค อ้าวไปไปหับไป เอามาลูกเอามาเอามาเออเอามาโอ้ยเก่งเก่งเอามานี่มานี่ Jawohl เอามาเอามา Jawohl jawohl โอเคป้าปีแกงไปเด้อซาดาคอม โอเคแกงไปเด้อบัดนี้เด้อ พูดเอาไปพูดแหละไป มามาลูกมาเอามาเออเก่ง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 มามามา อย่าเว้ย อย่าเว้ยเก่ง ครับ อีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่ง ใส่อีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่ง ปุ๊บ อ่า อย่าเว้ยคำ ไปบัดนี้ ไปเออข้าไปนำ มักลิ้นคันอยู่ในเรือนก็แบบว่าเฮาแกงบ้านแกงหยังไปนี่ก็ มักญาติมักลิ้นนำเฮาพี่น้องหั้นเด้ ถิ่มเอาไม้มาก็ถิ่มต่อหน้าเฮาแล้วก็อยากให้เฮาไป เก็บแบบว่าอันนั้น เก็บแล้วก็แกงไปให้มันมันก็ คาบมาให้พี่น้อง เห็นบ่มันมักลิ้นเห็นบ่ เอิ้นเฮาอีกเห็นบ่เอิ้นเฮาปาให้เฮาอีกเห็นบ่ ปาให้เฮาคาบให้เฮาแกง เฮ้อปะปีแกงอีกบัดนึงอะแกงอีกบัดนึงโอเคอะ อ่ะไปบัดนี้ไปเอา อืมเอามาบัดนี้เอามา komm her komm เออ เอามาเอามา สาดา komm เอามาเออเอามาเอามาเออโอ้ยเปื้อนมาแล้วเปื้อนมาตีนน่ะ เมื่อนี่ต้องอาบน้ำอาบน้ำอีกแล้วนี่ อืม โอเค komm ลูก komm
ภาษา
พุ่นอยู่ทางหน้ามีม้า เห็นบ่พี่น้อง
Komm มาสัญญาณนะ Komm
เขาขี่ม้าขี่หยังล่ะมัน
Komm Sarah komm
สนุกโอ้ยถ่ายบ่ได้ไปเบิ่งกันมันสั่น
Komm hier
มันสะเนือนเลยพี่น้องเนาะ
Sarah.
Komm Sarah komm auf Komm jetzt auf Komm Sarah komm มันเปื้อนลูกมันเปื้อนเออ Sarah komm จังซี่ล่ะพี่น้องต่างประเทศเนาะ ฮ้อนถ่ายที่ถ่ายหยังมาเขาบ่มีอันน่ะ มีเวียกบ่มีหยังเขาก็ย่างก็บ่ไปบ่ไปเลาะบ่ไปซื้อของในในเมืองหั้น ก็ย่างพี่น้องเอ้ยย่างกินอากาศบริสุทธิ์เนาะ บ่าวเพชรกับเมียสังเกตมันก็ย่างแล้วล่ะมานอนหลับ ดีดีพี่น้อง แบบว่านอนนะนอนหลับตื่นเดียวเลยสอดแจ้งเลย ย่างมื้อใดหั่นคันมื้อใดมาย่างหั่นน่ะ สามสี่หลักหรือจักหลักนี่ก็มีแรงพี่น้อง เพราะฉะนั้นเมียบ่าวเพชรกับบ่าวเพชรมักย่างเนาะ พี่น้องย่างมาฮอดนี่ก็เห็นหอคอยเนาะพี่น้องเนาะ หอคอยที่ว่าเขา ลี้ขึ้นไปเทิงแอบแบบว่าแอบยิงกระต่ายบ่กวางบ่หรือว่า หมูป่าอิหยังนี่แหละพี่น้องเพราะว่า คันในป่าในหยังนี่บริเวณนี่เขามักมี แบบว่าหอคอยแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ นั่งรอท่า โอกาสส่วนหลายเขามายิงมาล่าป่าล่าสัตว์นี่ เขามากลางคืนเนาะพี่น้องบ่คือบ้านเราเดะ ไปยิงกระต่ายยิงหยังนี่ไปตอนเช้าตอนนี้เขามากลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ พวกเขายิง เขาก็มานอนหมดคืนพู้นน่ะฮอดแจ้งพู้นน่ะ บ่าวเพชรก็ย่างใกล้สิฮอด ตีนนั่นน่ะ ตีนภูอันที่ว่าอัน บ่อนบ่าวเพชรพาพี่น้องขึ้นไปน่ะปราสาทร้างน่ะ แต่ว่าต้องย่างไปไกลอีกประมาณหลักหนึ่งสองหลักพู้นน่ะหากแต่ว่ามันมีหนทางเนาะ ทางมันกั้นไว้ อันนี้เราก็ต้อง เวลาเมือบ่าวเพชรก็ต้องขี่รถไปอีกเดะกลับ กลับจากบ้านไปเพราะว่าบ่อนเมืองบ่าวเพชรอยู่มันก็มีอยู่บ่อนย่างหั้น หากแต่ว่าย่างหลายเทื่อแล้วมันก็ อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ่อนใหม่แหน่เนาะ บ่อนนี้ก็โอเคอยู่เพราะว่า หนึ่งมันก็ดีพี่น้องเอ้ยที่ว่ามัน ถนนหนทางนี่เขาปูแบบว่าปูยางปูหยังนะพี่น้องบ่เปื้อนตีนเปื้อนหยังนะเปื้อนเกิบเรานะ คันยามหิมะจั่งซี้นะมันส่วนหลายมันมักเปื้อนเนาะ คันยามร้อนนี่โอเคอยู่มันบ่เปื้อน แต่ย่างบ่อนใดก็ได้คันยามร้อนเนาะ โอเค ก็ ถ่ายคร่าวๆมาให้พี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนั่นแหละบรรยากาศของต่างประเทศเนาะ แต่ว่าถึงอย่างใดบ่าวเพชรก็ว่ามันก็แตกต่างบ้านเราหลายเดะพี่น้องเอ้ย บ่าวเพชรก็มักบ้านเราอยู่แบบว่า คันแถวชนบทแถวหยังบ่าวเพชรก็มักเนาะ มักไปเล่นจั่งซั้นน่ะ เพราะบ่าวเพชรอยู่ตลอดอยู่ในเมือง ตัวเมืองตลอดเนาะอยู่ต่างประเทศนี่มีแต่อยู่ในตัวเมืองตัวหยังมันก็ ชินเคยแหละแล้วบ่าวเพชรก็สิ คิดคิดอยากไปอยู่แบบ แถวบ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้อง แบบว่ามี ดินดอนตอนหญ้ามีสวนมีหยังเนาะ ทำสวนเศรษฐกิจเพียงพอ หรือว่าพอเพียงนะ แล้วก็ คือว่าชีวิตบั้นปลายเนาะก็คือจั่งซั้นแหละ อ้าวอันนี้มันก็เป็นอนาคตเนาะพี่น้องแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะ บางคนเขาก็อยากอยู่ ต่างประเทศตลอดเนาะแต่บ่าวเพชรกับเมียนี่ก็ สิหาวิธีอ่า เมือยามบ้านเราแล้วก็สิ ไปจักหลายๆเดือนแหน่หน่อยหนึ่งเนาะคันไป สามสี่ ทิศนี่มันอยากน้อยหลายพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่มันก็มีทางแบ่งพี่น้อง แบบว่ามันก็มีทางสี่แยกจักสิไปทางใด เมื่อก่อนบ่าวเพชรนี่เลี้ยวซ้าย คันไปทางหน้าน่ะมัน มันสิมีช่วงหนึ่งที่ว่ามันบ่มี อันน่ะ ทางปูยางเนาะ แต่ว่าไปทางซ้ายนี่คือกันไปทางขวานี่คือกันบ่มีทางปูยางเห็นบ่พี่น้อง มันสุดแต่ขนาดนี้เนาะ ทางหน้าก็สุดขนาดนั้นแต่ว่าทางนี้ทางปูยางตลอดแต่บ่าวเพชรสิย่างไปทางซ้ายมือดีกว่า มาฮอดนี่ บ่าวเพชรก็ย่างไกลเติบแล้วพี่น้องเนาะ ประมาณได้แล้วเกือบเข้าสองหลักแล้วบ่จัก สองสามหลักแล้วบ่จักนี่มาฮอดนี่ก็มีครัวพี่น้องเอ้ย ครัวข้ามน้ำเนาะ แต่ข้ามมาทางนี้ก็บ่าวเพชรคิดว่ามันสิแม่น เป็นสวนพี่น้องเอ้ย เป็นกระต๊อบกระต๊อบแล้วแม่นสวนเนาะ โอ้บ่าวเพชรถ่ายเป็ดเบิ่งก่อนเสียงดังแก๊บแก๊บแก๊บนี่ เป็ด เป็ดป่าพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เป็ดป่าเนาะ บ้านเฮานี่ก็เอาไปเลี้ยงนะนี่เป็ดพวกนี้ เมื่อก่อน บ่าวเพชรยังน้อยนะพี่น้อง มักไปย่างอันนี้โอ้ยังหลายตัวโอ้หลายตัวดีเด้อพี่น้องบ่แม่นตัวเดียวเด้อเด้อ แล้วมาขึ้นมาง้อยอยู่ในอันขี้ดินอยู่นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ บ้านเฮาก็ไปเลี้ยงได้เป็ดจำพวกนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้ สาดาบ่ยอมย่างมันขัด มันขัดมันต้องให้พี่น้องให้บ่าวเพชรจูงมันเห็นบ่มันแนมเบิ่งบ่าวเพชรอยู่ ต้องให้บ่าวเพชรไปนำมันจังไปบ่ซั้นบ่ยอมย่าง ขัดอยู่ ไปย่างต่อ โอ้น่ะมันบินเห็นบ่พี่น้องเป็ดบินเห็นบ่ เออ อ่ะคอมสาดาคอมไปย่างต่อลูกย่าง อืม บ่าวเพชรก็บ่อยากเอาออกไปหลายนะเพราะว่ามันคันหน้าหนาวหั่นคันมันอยากหนาวมันอยากเมื่อมันอยากเป็นหวัด มูกไหลโลดเมื่อกลับบ้านอยากมูกไหลโลดว่าย้านย้านเป็นหวัด คันหน้าร้อนบ่าวเพชรออกเอาไปทุกมื้อทุกมื้อ แต่หน้าหนาวต้อง เว้นระยะหน่อยหนึ่ง สองสามมื้อออกเทื่อหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งหมาน้อยพี่น้องมันบ่ค่อย มันบ่ค่อยได้ ต้องการเดินหรือว่าต้องการที่หลายนะ อยู่ในเรือนในห้องเราดิ้นมักบานดิ้นหยังนำมันมันก็ แล่นไปจัก สี่ห้าโลมันก็มีแรงนะ ระวังรถถีบเข้ามาเด้อจูงๆยับเข้าถนนหนทางหน่อยหนึ่งเด้อ เออ นี่ก็แม่นแบบว่าเป็นสวนเป็นหยังพี่น้องเอ้ย แบบว่าสวนในแคมน้ำแคมหยังเนาะ มันอยู่ทางในนี่ ย่างไปพุ่นบ่ย่างไปแถวเราบ่ทันเคยมาเดะนี่ สวน เมื่อก่อนบ่าวเพชรก็มีสวนเนาะสวนเลี้ยงไก่ก็ได้อั่นขายเรียบเรียบร้อยหมดแล้วเนาะอ่าโอเคเนาะย่างเราย่างไกลเด้อนี่หลายหลายหลักเติบแล้วสิได้ย่างกลับคืนก่อนพี่น้องย่างเข้าไปมันแฮ่งเลิกไปเลิกไปเด้อนี่ มันสิเข้าในเมืองอะสิเข้าในหมู่บ้านเด้เนาะเพราะฉะนั้นบ่แม่น
ซาดา
ทางย่างอะเนาะไปเราต้องย่างกลับคืนไปย่างกลับคืนเด้อพี่น้องเด้อคือว่านะบ่าวเพชรมีสวนเมื่อก่อนนี่หนึ่งสองสามตอนแต่ว่าโอ้เวียกหลายดีเด้อพี่น้องเนาะคันไผบ่มันบ่ดุมันนี่เอ่อบ่ไหวเด้อ
มานะเฮ้ย
บ่ยอมย่างนี่มันต้องให้บ่าวเพชรดึงมันมันจึงย่าง มันเลือกเจ้าของ
มาคอม
ย่างคอมสาดาคอมไป
คอม
น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโลพี่น้อง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า
คอม
มักซิมัลเนาะมันหมาสุดหน่อยนะมาไปตัดผมตัดผมให้มัน
มึง
บ่ซั้นมันมันมันเปื้อนหลายมัน เวลามันกินน้ำอยู่เรือนก็อย่านะผมมันยาวแล้วมันก็เข้าบ่อนอันน่ะถ้วยน้ำมันมันก็เปียกใส่พื้นเรือนพื้นหยังจั่งว่าบ่าวเพชรก็ตัดให้เนาะยามร้อนเด้จั่งสิโจงยามนี้ตัดให้ก่อน มันเปื้อนบ่าวเพชรก็ลงจากขัวแล้วพี่น้องแล้วก็ย่างเข้ามาทางสิกลับเนาะกลับไปบ่อนจอดรถพู้นน่ะหากแต่ว่าดินมันก็บ่คักปานใดถนนมันมันมันเป็นถนนคอนกรีตนะพี่น้องมันเป็นเอ่ออันนั้นน่ะมันเป็นเอ่อยะเป็นถนนหินมันบ่ได้ปูยางเขาบ่ได้ปูยางเนาะเอ่อโอ้ต่างแบบนี้เขาเฮ็ดต่างเห็นบ่พี่น้องบ่าวเพชรก็มีความคิดแล้วเดะนี่เฮ็ดใส่สวนเดะนี่ต่างที่ว่าว่าไปตัดต้นไม้เป็นเท่าใดต้นสองสามสองต้นเนาะง่ามันง่าบักใหญ่บักใหญ่เฮ็ดให้แปลว่าบ่าวเพชรมีความคิดเดะนี่ว่าเพชรสิไปเฮ็ดตั่งบ่ในสวนนี่ย่างพี่น้องอันนี้ก็แคมน้ำเห็นบ่พี่น้องย่างกลับนี่แคมน้ำเป็ดนี่หลายแท้ๆเมื่อก่อนนี่คันไผล่าแบบว่าแคมป่าแคมหยังอะบ่อนเป็ดอยู่คันเจอบ่อนมันไข่นะพี่น้องก็โอ้ไข่หลายเมื่อก่อนคราวน้อยๆดอกคราวว่าเพชรมาใหม่ๆมาเยอรมันใหม่ๆนะไปไปย่างเล่นกับหมู่เนาะพี่น้องเนาะแคมน้ำแคมหยังเนี่ยเห็นไข่เป็ดไข่หยังก็โอ้หลายอีหลีพี่น้องเอ้ยมันไข่มันบ่แม่นมันสิตัวเดียวเนาะมันมันหลายโตมันแบบว่ามันเป็นฝูงมันมาไข่บ่อนเดียวนะพี่น้องแล้วก็บ่รู้จักจักมื้อแล้วมันขายเกือบเป็นห้าหกสิบหน่วยพู้นแหละว่าไปก็เก็บมากินเด้ไปเมื่อไปไปต่อไปต่อลูกไปต่อครับไปต่อลูกไปถ้าบ่าวเพชรบ่าวเพชรบ่ย่างก็บ่ยอมย่าง ก็เป็นอันว่าบ่าวเพชรได้ย่างรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ประมาณเกือบเข้า เอ่อ บ่าวเพชรคิดว่าเกือบเข้าชั่วโมงหนึ่งได้พี่น้อง จะมาออกมาเข้าจุดบ่อนเก่านี่บ่อนบ่าวเพชรจอดรถว่ะ ก็บ่าวเพชรก็เห็นหลายคนอยู่เขามาย่างแถวนี้ย่างเล่น มาจูงส่วนหลายมาจูงหมาย่างเล่นเขามาแล่น ออกกำลังกาย เอ่อ ก็คือบ่าวเพชรเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ย่างนี่ตั้งเกือบเข้าชั่วโมงหนึ่งก็โอเคอยู่ก็มีแรงอยู่ มีแรงขา แบบว่าเราก็สูดอากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ โอเคก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยก็ คลิปของบ่าวเพชรเนี่ยพาพี่น้องมาย่างเล่นกินอากาศชมวิวชนบท เอ่อ บ้านน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะตาม ใกล้บ่อนบ่าวเพชรอยู่ ก็คลิปนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มาหั้นน่ะ มี บางเทื่อพี่อันน่ะ คันบ่าวเพชรมี เวลาบ่าวเพชรสิส่งคลิปใหม่มาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เพราะว่า ระยะนี้ก็หนาวพี่น้องบ่ได้สู้ไปไส หนาว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เฮ็ดเวียกแหน่อยู่บ้านแหน่เนาะ ก็บ่ได้ค่อยออกไปไสคันพู้น คันอ่า หน้าร้อนหน่อยหนึ่งพู้นบ่าวเพชรสิ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ โอเคเอา มีหยังก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์หรือว่ากดติดตามบ่าวเพชรเด้อพี่น้องอืมเอา ขอให้ปีใหม่นี่ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ ขอให้อันโควิดอย่ามาใกล้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะแล้วอย่างไรก็ติดต่อ ช่องของบ่าวเพชรต่อเนี่ยพี่น้องเอ้ย อ่ะ สิได้ลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บาย